ไปเที่ยวสาวลาวมื้อแลง 089 ด้วยค่ะ พี่น้องค่ะ จะสับสนนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้ไทย รัฐบาลไทยนะคะ แนวทางรัฐบาลไทย 286 ค่ะ 286 ค่ะ จะสับสนเด้อพี่น้องเด้อค่ะ 286 รัฐบาลไทยเด้อค่ะเด้อค่ะ พูดนะ <coughs> ได้เทั้งข้าวเหนียวเทั้งมะขามหวาน โอ้พูดนะคะของเส้นไหว้ปู่ค่ะ ขออนุญาตเด้อปู่เด้อค่ะ
สติ๊กเกอร์เบิดบัดติพี่
ครับผม
แต่นายเนาะ ก็สั่งทางเน็ตเด้อมาถือเองโลด
เดี๋ยว <laughs> เพิ่นก็สั่งมาใหม่ดอกค่ะแม่
นี่
ค่ะ
จังได้มานะ
ค่ะ
บ่ห่วง ถือสู้งวดไหม
หึ
ถือสู้งวดไหม
เตี้ย
ค่ะ
อ๋อแม่ถือสุงวด
จ้ะตั้งแต่
ฟาดคือสวงดีแท้
เริ่มต้นแต่ศูนย์พุ่นละมา
ค่ะ
ก็แปดแต่ว่าเฮาไปซื้อแป้แนวอื่นมันก็เลยถูกไหมค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่า เฮาศรัทธาเนาะ
ค่ะ
ก็ว่าจังซั่นซะ
เอาแม่อยู่มาจากทางไหนเนาะค่ะ
มาจากกรุงเทพค่ะ
มาจากกรุงเทพ
แต่ว่าเป็นคนสารคาม
เป็นคนสารคาม โอ้ ดวงดีตัวนี้เนาะค่ะ
ถือฮอดรางวัลที่สองค่ะอยู่นี่
คุณอ่ะ
อีหลี
ค่ะ โอ้ แสดงว่าแม่ได้หลายตัวนี้
ได้อยู่ค่ะ
ค่ะ
มาเลยเก่ง ว่า ขอหลักล้านเด้อปู่หลักล้านหลักแสนหลักล้าน
แม่คนสารคามไปยุงเทพ ได้ดวงดีถือหอดรางวัลที่สองได้ทุกงวดพะนะ
มาจั่งซี้ก็ซื้อเสื้อไปฝากหมู่
ค่ะ
แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
ถือว่าฉมัง
บัดนี้แม่ขอเพิ่นไป
ขอแล้วค่ะ
ได้ตัวใดค่ะ
บ่ทันไปเบิ่งธูปอยู่ค่ะ
อยู่ไสค่ะจุดไว้
ก็ซื้อตามอาจารย์นี่แหละ
จังว่าล่ะจังแม่จุดธูปไว้
แต่ว่าเที่ยวนี้แม่หนัก 86
นัก86
ค่ะ
โอ้
8668เอาลางนำเด้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รูดบนรูดล่างเลย
ค่ะ
แต่ว่าหนัก86กับ89
ค่ะ
ลองเบิ่งได้อล่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
หวยสัญจรกับสู่เฮาบ่ได้จ้า
จ้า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 แม่จ้าสวัสดีจ้า ค่ะ บ่แม่นธูปอันนั้น นั่นเลยเด้อ
เอาใส่ในปากปู่ก็ได้นะครับ อยู่ใกล้ๆไม่มาจริงมีแต่คนที่อื่นที่ไกลเขามาเอาตังค์เนาะมาเอาโชคเอาลาภเนาะ ข้างในครับข้างในเดินชมไม่ทั่วเลยครับ เมื่อวานนี้มาจากเมืองเลยวันนี้คนละ4-5 แสนมาจากสุรินทร์วันนี้คนละ4-5 แสน
วันนี้ละเพิ่นสิให้คือเก่าล่ะค่ะ ค่ะ น้องสแน็คพูดแล้วพูดอีกเมื่อวานนี้ไปขึ้นรถ
อืม
เหมือนงวดก่อนนั้นแม่เขาบอกว่า พูดซี ยางเบิ้งข้างในเลยค่ะเด้อ ค่ะ ค่ะ ห้องกระจกกับห้องบูชา วัตถุมงคลค่ะ ทำปู ข้างซ้ายค่ะ
ค่ะ
ได้โชคได้ลาภมาดูบ่ค่ะ
อันครั้งนี้ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกบ่ค่ะ
แล้วแต่เป็นครั้งต่อๆไปด้วย
ค่ะมาครั้งแรกจะต้องมีครั้งต่อไปค่ะมาจากไหนเนาะค่ะเนาะ
จากสมสะอาดค่ะ
ฮะ
จากสมสะอาดนี่กุชินารายณ์เขานี่
ใกล้ใกล้นี่อ๋อก็กุชินาไล่ห้องใกล้ๆเนี่ย
ค่ะแม่
อ๋อค่ะ ค่ะ <laughs> เดี๋ยวก็ได้มาอีกดอกมาเรื่อยๆล่ะค่ะ มาหาปู่เพิ่นก็ต้องให้ค่ะ ปู่เพิ่นให้ล่ะใครมาถึงมาด้วยใจศรัทธาปู่ให้จริงๆค่ะพี่น้อง โอ้ลืมแมส ลืมแมส ค่ะ ตรงนี้เป็นปู่องค์ดำนาคราชนะคะท่านผู้ชมค่ะมาขอโชคขอลาภได้เลยค่ะ พี่น้องค่ะ ปู่ให้จริงๆค่ะ สำหรับผู้ที่มาด้วยใจจริงผู้ที่มาด้วยใจศรัทธา จริงๆนะคะปู่ให้จริงๆนะคะ ปู่จะทดสอบ แล้วก็ ดูนะคะว่าจะมาด้วยใจจริงไหมบางคนมาพอได้ถึงว่า นั่น พอหลุดก็โจมตี อันนั้นปู่ไม่ชอบนะคะมาด้วยใจจริง นะคะ ต้องมาด้วยใจจริงด้วยศรัทธานะคะ อันนี้เป็นปู่เวสสุวรรณโนนะคะ ค่ะ ทางด้านนู้นเป็นปู่วิรูปักโขนะคะ ปู่วิรูปักโขค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะป้าทิพย์ Channel นะคะเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลค่ะ ขอคนละไลค์ละแชร์นะคะ ช่อง YouTube ป้าทิพย์ Channel ค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ผู้ให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ เห็น <laughs> ผู้ให้บ่ค่ะให้ไปเห็นไป <laughs> เห็นบ่ค่ะ <laughs> ในตัวใดเนาะผู้ให้ตัวใดค่ะ
98
98เฮ้ย เฮ้ย
อือ
เอา
เอาจัง แม่นซั่นบ่
ตรงกับเรียกของน้องเสนียบอกเมื่อวานค่ะ
บ่
น้องเด็กมีเซนส์น่ะเด็กหัวจุกอ่ะ
อืม
ให้แม่เขาหลายงวดแล้วนะแล้วก็กลุ่มพวก เขาถูกเยอะ
อืม
ค่ะพวกติดหนี้ติดสินเขาได้ใส่ เมื่อวานนี่จักรยานว่าเขาซื้อมาให้สองคันเมื่อวานนี่ปั่นอยู่เทิงรถไง
อืม คือข้อยก็ได้มาหลายงวดแล้วแต่ว่าบ่ได้หลาย
ค่ะ อันนี้ก็ได้ 98
ตั้งแต่งวด 91พู้น19พู้น
ค่ะ ค่ะค่ะถือว่า หมู่ปู้เพิ่นให้ตัวนั้นค่ะ
อืม
ค่ะ
งวดว่างหั้นบ่เข้าเพิ่นก็ยู้ใส่ตัวมันเข้าหั้นล่ะ
นั่น
ได้พอน้ำมันเติมมาพู้นมาแต่สกล
เห็นบ่ ค่ะ มาแต่สกล
<laughs> อำเภอเจริญศิลป์พู้น
ค่ะค่ะ เจริญศิลป์สกลค่ะ
สว่างเรา
อืมค่ะ
<coughs> มาซุงวด
ค่ะ
มาไหว้ปู่นี่ล่ะ
นั่นนะมาด้วยใจจริงผู้เพิ่นให้ค่ะ
มาด้วยใจนั่นล่ะ
ด้วยใจเพิ่นให้โอ้98
ครับ
โอ้ น้องสัญญาเว้าเลี้ยวเว้าอีกเมื่อวาน
บ่
ค่ะ
อืม
98 98
อืม
98เบ้าอยู่สารนั่นล่ะค่ะ
อืม
ตอนแรกมือก้อนสิมานั่นเขียนให้แม่เพิ่น68
น้องสะแนนไสนี่
น้องหัวจุกอ่ะ บ่เบิ่งบ่ค่ะ
บ่ได้ไปเบิ่ง
ท่านเขาไปเบิ่งในช่องที่เห็นค่ะ
อืม
ออกในหันล่ะเขียนให้แม่68วันนี้มาหมู่บ้านนี่ เว้า แม่เพิ่นว่าจังสี่ล่ะ555ก้อนนั่น พอตอนนั้นบอกอยู่ซื่อๆก็เว้าเว้าบ่หยุดบ่เศร้า
อืม
43 43 43เว้าอยู่ศาสตร์นั่นล่ะพะนะ แม่เพิ่นว่า ค่ะเมื่อวานนี่เว้า บ่หยุดเลย ค่ะไปสิไปของน้ำไปพอพอดีก็เลยได้ถ่ายไป ค่ะ ถือกล้องอันตัวหนึ่งไปน้ำเลยไปถ่ายเพิ่นอีก
อืม
ค่ะ นั่นแหละโอ้ตรงกันพอดีว่าสนุกค่ะ <laughs> โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
ครับ
ค่ะ <coughs> เขามาจาก สกลนะคะเนาะ ค่ะ ผู้ดวงดีได้มาแต่เก่าหนึ่งผลสูงวดพะนะ ปู่ให้จริงๆปู่คัดคน มาด้วยใจจริงด้วยศรัทธาจริงๆค่ะ ปู่ให้ค่ะ อย่าลืมเด้อป้าทิพย์ Channel ค่ะเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอกำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ไม่เลื่อนผ่านป้าทิพย์ Channel ค่ะ ขอให้ท่านโชคดีนะคะ ได้รางวัลถูกรางวัลเป็นเงินเงินแสนเงินล้านเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ ขอบคุณท่านด้วยใจจริงนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ช่อง YouTube ป้าทิพย์ Channel ค่ะ ถ่ายทำอยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้ค่ะ ที่ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ขอให้ท่านรวยๆเฮงๆปังๆเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะขอให้พ่อให้แม่ที่มา ถูกรางวัลนะคะ ได้เงินไปจับจ่ายใช้สอยทำบุญ นะคะ ในครอบครัวขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง เฮงๆปังๆค่ะ สมปรารถนาได้ดังปรารถนาทุกท่าน ทุกผู้ทุกคนค่ะ ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ไม่เลื่อนผ่านป้าทิพย์ Channel กดกระดิ่งแจ้งเตือนป้าทิพย์ Channel ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นปู่องค์ดำนาคราชค่ะ ตรงนั้นเป็นย่ามณีจันทร์นะคะ ทางนู้นเป็นปู่เวสสุวรรณค่ะ ถัดไปทาง อีกก็เป็นปู่ วิรูปักโขนะคะ ทางด้านนู้นนะคะ ปู่วิรูปักโขค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไม่เลื่อนผ่านกดไลค์กดแชร์ป้าทิพย์ Channel ด้วยนะคะค่ะ ฝากกดติดตามป้าทิพย์ Channel ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ถ้าจะบูชาวัตถุมงคลอยู่ห้องกระจกด้านหลังนะคะ พี่น้องค่ะ ถ้ำก็อยู่ข้างๆทางด้านซ้ายนะคะ ค่ะ พ่ออาจารย์น็อตตี้นะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่อีกค่ะ พี่น้องค่ะค่ะ
สาม
ต่อย
ทรงคำสร้อย
ค่ะ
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 มาหาเทื่อนี่ล่ะแต่บ่เคยได้พ้อเพิ่นจักเทื่อมีแต่มาช่วงเช้า
โอ้ โอ้มาส่งเสาต้องรอเพิ่นค่ะ ใกล้แล้วละ
แม่นเมื่อคืนก็เบิ่งอันไลฟ์สดเพิ่นอยู่
ค่ะ ค่ะ
ว่าสิมาอยู่มื้อนี้
ค่ะ ค่ะ ฝากช่อง YouTube ป้าทิพย์ Channel น้ำจากช่องนี้เด้อค่ะ เด้อฝากกดติดตามป้าทิพย์
ป้า
Channel ค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะแม่นั่นค่ะอยุเสือนะคะ
ป้าทิพย์ Channel จ้า
ค่ะเข้าไปเลยค่ะ เข้าไปใน YouTube ค่ะ
เบิ่งเข้าไปก็เด้อ
ค่ะ ช่อง YouTube ป้าทิพย์ Channel ค่ะ ฝากกดติดตามน้ำเนี่ยค่ะ เด้อ ถ่ายอยู่นี่ประจำค่ะ
จ้า
ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้ค่ะ
ป้าทิพย์
ค่ะ น้องหัวจุก เมื่อวานนี่เพิ่นก็มาเนาะ แล่นเล่นอยู่ศาลนี่แหละเพิ่น สไตล์เดียวกันกับอาจารย์น็อตตี้เลยค่ะใส่แว่นตาก็เอาไปไขว้ไว้หลังคือกันใส่กางเกงยีนสีดำ กัน
เออ
พอจะอาจารย์มาเพิ่นแล่น
กดติดตามกัน
มาค่ะมากอดอาจารย์น็อตตี้เพิ่นดีใจ้
โอ
ค่ะ เพิ่นมักสไตล์อาจารย์น็อตตี้เด็กมีเซนส์ค่ะน้องหัวจุกเด็กมีเซนส์
อ๋อ อืม
ค่ะ
น้องสาว
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นขอบ่ลงมื้อนี้ มาแต่ขอเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นขอบ่ลง
ค่ะ
จริงๆแล้วเพิ่นเป็นหมู่กันพญานาคกับปู่
ค่ะ เด็กมีเซนส์เมื่อวานนี่ค่ะน้องกันเนี่ย ขอไปพุ่นเนาะที่แรกเพิ่นเขียนมือก้อนสีมาเพิ่นเขียนให้แม่เพิ่น86นะโอ้ย668
อืม
กันเมื่อวานนี้ไปอยู่รถ พอดีไปของน้ำไปพ่อพอดี
อืม
เพิ่นละว่า
บ่หนูเฮ็ดว่าหันคือกัน
ตี้
หนูเอาอันกล้วยกับบักพร้าวมา
โอที่ โอ้นั่นที่ท้ายอยู่เมื่อกี้นี่
อืมกับ แม่น
ค่ะเนาะเขียนไว้อยู่นี่ ค่ะ
ขายไว้
ตัวเดียวกันเข้ากันเลย ตกเย็นดี ค่ะ ขนนห้อนเอาปกติฉันบ่มีน้ำตกนี่มันกี่ห้อนเนาะ
เออก็มาพ่อให้ได้วะ
เพิ่นก็ลงตอนบ่าย หลังคนมาถาแต่เช้าแล้วบ่ฮู้เวลาเพิ่นก็เจ้าฮู้แล้วเพิ่นก็
มาเดี๋ยวแต่ก่อนน่ะมาบูชาเอาธูปน้ำเพิ่นเมื่อจุด
ค่ะ
ได้951ถือทั้งสามตัว
โอ้
ว่าสิได้เงิน40,000กว่าบัดได้ เขาจ่ายครึ่งเดียว
แม่นแม่นตอนนั้น
ถือสามตัวค่ะค่ะ
ค่ะ
จุดเอาอีกก็มาใจมาได้สี่เอียงแล้วก็จุดแล้วก็ ซื้อก็ซื้อน้อยๆโอ้ยบัดนี้ก่อนว่าสิไปเอาไม้พุ่น
<laughs> ค่ะนั่นแหละแม่ที่จุดเลขธูปได้ค่ะ
จ้า
ไอ้อีหยังล่ะได้ค่ะเขียนไว้อยู่นี่
จ้า
ค่ะ อันนึงอันเป็นลาวทางนู่นเนาะอันนึงเป็นไทยทางนี่
แมน แมน
ที่มีบักพร้าวกับกล้วยนั่น
จ้า
ค่ะ ไทยใบจุดไปอยู่ค่ะ
ลองเบิ่ง
ค่ะ
ขอเพิ่นคักๆได้เล่าได้มื้อนี้ว่าบ่เอาไทยนี่ล่ะให้ผู้หนึงเอาไทยผู้หนึงเอาลาว
นี่ดี นี่
หางฟาดไว้เด้อปู่เด้อ
เห็นไหม
อืม
อันนี้เป็นไทยบ่ค่ะ
แม่น
นี่ ค่ะอันนี้เป็นลาวตีขอลาวค่ะ
จ้า จ้า แม่น มานี่ไก่มีความสุข
ค่ะมีคมคำสอน
แต่ว่าเคยไปอันเอาน้ำมันปู่พญานาคดูเด้
ค่ะ
แต่ว่าไปแบบเอาหมอถ้ำไปนั่งนะ
โอ้ ค่ะ
นี่ก็ว่าสิมาหับเพิ่นมานำเพิ่นบ่ได้มาเพิ่น
ค่ะ
ไปธุระ
ค่ะ
แล้วก็สิบอกว่าแฟนไปหาปู่นี่ต้องมีมะพร้าว
ค่ะ
อย่าให้ขาดอาหมากกอกยา
ค่ะ
แล้วก็นี่ล่ะผลไม้เพิ่นบอก
ข้าหมากกอกยานี่ผู้เฒ่าเพิ่น
ถ้าหมากกอกยาอย่าขาด อย่าขาดเลย
แม่นค่ะเฒ่าโบราณ
เพิ่นเป็นเฒ่าโบราณ
ค่ะ
แค่ไม่เฮ็ดอันแบบอันใบตองกล้วยนะ
ใบสีค่ะ
แห้งดีบ่
แม่น
อันใบตองกล้วยพันยาสูบ
เอาใส่ แม่น
พันยาสูบยาเดือคนอื่นยาเดือนะ
ค่ะ แม่น อันพันเอาใบตองแห้งนั่น
แมน แมน
พันเป็นผู้เฒ่าเก่าเพิ่
เพิ่นจะมักแบบนั้นล่ะ
นมักสูบแบบนั้น
แล้วก็บายสี
แล้วก็กอกใหญ่ๆยาวๆค่ะ
ขันบักเบงเนี่ยมัก ขันบักเบงเนี่ยมัก
ค่ะยาใบตองแม่ยาสูบใบตอง
แม่น
ค่ะ
อย่างละสามคำ
ขันบางเบียงนี่ ขันใบสีขันเบียนเพิ่นเอิ้นเนาะผู้เฒ่าเนาะ
แม่น
ค่ะ
ยาสูบแบบอันไอ เป็นยาซองคู่มือ บ่มักเลย
เพิ่นสิพันยาเส้น
เอายาเส้นใส่ใบตองแห้งดีกว่า
ค่ะ แม่นค่ะใส่ใบตองกล้วยแห้งนี่ล่ะ
แม่น แม่น
ค่ะเพิ่นมักจั่งซั้น
มักจั่งซั้น
ค่ะ
เพราะว่าตามที่เดินสายไปอันขอน้ำเพิ่นเต็มละหมองละหมองบางหมองเพิ่นก็ขึ้นอยู่ในต้นบักลีนไม้ ก็พากันไปเพิ่นก็
ค่ะ แม่นอยู่เห็นเขาเจ้าไปขออยู่
แม่นแม่น เคยไปเอาอยู่บ้านขอนแก่นน่ะ
อืม
ได้สร้างวัดแล้ว ปูกระเบื้องให้เพิ่นแล้ว
อ ยู่ขอนแก่น
บ้านขอนแก่นอยู่อันดอนทางดอนตาล
อ๋อ
ทางนิคมคำสอยพุ่นละ
ค่ะค่ะ
มุกดาหารพุ่น
ค่ะ
ไปเอานี่เขาถือสามตัวเขาพากันร่วม
อ
กันืนั่นซื้อกระเบื้องบัดไปปูให้วัดนั่นหมดเลย
ม อืม
แล้วเพิ่นก็เอิ้นพวกนั้นไปถวาย
ค่ะ
เพิ่นได้สามตัวพุ่นเด้ถ้าเพิ่นขึ้นโคกบางลีนไม้แบบ
อืม ค่ะ อืม
ว่าเป็นหวีแบบ
แม่นแม่น
จังซี่เลยเด้
เพิ่นเอิ้นอีหยังนออยู่นำวัดตอนนั้นเห็นอยู่วัดเขาเจ้าไปขอนี่ได้ปีๆเลยเด้ค่ะ
งามเหลื่อมยาบยาบ แค่นี้แล้วเพิ่นมัก หมอผู้นี้เพิ่นมัก
แม่นค่ะ
เพิ่นว่า
มันสิออกคือจังหัวพญานาคแม่ค่ะ
แม่น มีเที่ยวหนึ่งเอาอยู่ไกลบ้านล่ะพากันไปเอา อัน เพิ่นกับให้เพิ่นไป ไทยเพิ่นบ่มักไปปานใด
ค่ะ
ไปฮอดเพิ่นว่าเพิ่นก็นั่งทำอยู่นี่เพิ่นก็ว่าเอ้าเจ้าอยู่ไสเข้าไปแล้วบ่มันใกล้สิออกแล้วเด้เข้าไปแล้วเพิ่นค่อยมันย้านพญาครุฑเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นเป็นนาคเนาะเพิ่นก็บ่ค่อยถือกันปานใด
ค่ะ อืม
พญาครุฑยืนเรื่องหน้าเจ้าอยู่ไสแค่นี้เพิ่นว่า
อืม
อันข่อยลี่อยู่แก้วน้ำว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ
อืม อืมอืม
ลี่อยู่แก้วน้ำอันได้ยินมีหญิงสองคนนี่มันกันนั่งคุยกันว่ามื้อนี้สิมีเป๋าเด้อว่าซั่นสิออกเป๋าว่าซั่นื
อ มอืมอืม
เมื่อข่อยก็ได้บ่หลาย
อืม อืม
ซื้อบ่ทัน
อืม
ได้ผู้ละร้อยละใดนี่นะ
ค่ะ
แม่น
ก็ยังดีเด้ได้ผู้ละร้อยค่ะแม่นค่ะ
ยังดียังได้ เพิ่นว่ามันออกเป๋ามันเอายากแต่ว่าเพิ่นก็เลยว่าบ่ขอ
อืม
เกี่ยวกับพญานาคเพิ่นจะบ่ขอเลขไทยว่าซั่นเพิ่นว่าขอเลขลาว
อืม ค่ะ
เพิ่นจะอันนี้ให้เลยเลขลาวนะว่าซั่น
ค่ะ อืมนั่นล่ะมันซื้อง่ายมันยังบ่อั้นเนาะ
แต่ว่าสิเอาเพิ่นมานำอยู่มื้อนี้ จ้า
มันจังบ่อั้น
ว่าจะเอาเพิ่นมานำอยู่มื้อนี้เพิ่นบ่อยู่
คือเด็กไทย ดี
เพิ่นก็สิส่งตัวแทนมา <laughs> ขอนำเพิ่นตัวจังใดเลยเนาะเพิ่นก็ให้สามตัวเพิ่นเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อ
นี่เฮาก็มีแนวมาตอนมาให้เพิ่นอยู่ไปขอเฮาบ่ได้
ค่ะ
ขอมาแล้วมืออันเปล่าเฮาก็มีแนวแลกเปลี่ยนจากเพิ่น
ค่ะ
ถ้ามาขอกยา
อืม
ผลไม้รากไม้
ค่ะ
แต่ว่ามากที่สุดคือน้ำมะพร้าวนั่นล่ะแนวเพิ่นกินมา
น้ำบักพร้าวน้ำหอมน้ำบักพร้าวเพิ่นค่ะ
ข้าวหยังก็ได้แต่ว่าขอเป็นน้ำมะพร้าวเป็นน้ำวิเศษน้ำมันเป็น
ค่ะแม่น ค่ะ น้ำบริสุทธิ์
น้ำบริสุทธิ์เพิ่น
ค่ะ ค่ะ แนวทางเด้อค่ะ ผู้โชคดีแม่ จากยังก็ค่ะแม่
นี่ก็คำสอยค่ะ
นิคมคำสอยค่ะ นิคมคำสอย ค่ะ ว่าจุดธูปจุดภูองค์ดำเด้อค่ะเด้อเป็นจุดขอรัฐบาลไทยได้286ค่ะ แล้วก็แนวทางลาวมือแรงเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
เด็ด
089ค่ะ จับแยกเอาเด้อค่ะเด้อ ค่ะ แนวทางลาวมือแรง089ค่ะพี่น้อง เพิ่นเคยไปจุดธูปเพิ่นไปขอได้เพิ่นได้ที่ได้ประจำเด้อค่ะเด้อ ค่ะ แม่ผู้นี้นะคะ
ปู่เพิ่นเมตตาปู่เพิ่นเมตตาอยู่ดอก
ผู้ดวงเฮงค่ะ ค่ะ ค่ะ แนวทางลาว
อืม
ค่ะ นี่เด้อค่ะธูปเพิ่นได้ค่ะ จับแยกเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ แนวทางลาวนะคะ อย่าสับสนนะคะ ไปเที่ยววังเกียน ไปเที่ยวสาวลาว ตำ
<laughs>
<laughs> ลาวค่ะ
ตำลาว
ตำลาวพี่น้องค่ะ ค่ะ
อุตส่าห์ได้ปองเลขท้ายรัฐบาลลาวเด้อปู่เด้อมื้อนี้เด้
ค่ะ ค่ะ ถ่ายรัฐบาลลาวค่ะ
อ
ต่อไปดูแนวทางรัฐบาลไทยพี่น้องค่ะ ธูปอย่าสับสนเด้อค่ะเด้อ รัฐบาลไทย286เพิ่นจุดธูปได้ค่ะ แม่ผู้ดวงเฮงนี่แหละ
ตามจริงเพิ่นไหวนี่เพิ่นจะขึ้นเลยเด้
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นโมเพิ่นขอมาบ่ลง
ค่ะ
ก็คือว่าแล้วเนาะมันบ่อยากดังคือว่า
ค่ะ ขันลงเนาะเพิ่นกะเปียๆเลยแม่นบ่แม่ค่ะ ค่ะ
เป็นได้ลงนะโว้ย ห้องขับเบิดเลยเนี่ย
ตี
เพิ่นมีเส้นทางนี้นะ
นิคมคำสร้อยสกลนครเอ้ย
มานี่หาเทื่อนี่แหละเด้บ่แม่นมานั่นนี่เด้
อืม ค่ะ
พากันมานี่มาพ่อน้องนี่ส่วนมาที่แรก
อืม
เลยอยากมาเบิ่ง ยามฝนก็มา อันเขาเจ้าถือหลายๆอันงวดต่อๆกันบ่ได้ถือของเขาได้ค่อยนะ เขาบ่ได้ซื้อ บ่เล่นเลขกันนะว่าเจ้าของโชคบ่ดีแล้วบ่เล่นเฮาก็มาเริ่มเล่นมาจุดธูปเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ อืม
ได้951นี่
เอา
พอมาถือเขาจ่ายครึ่งนึงโอ้ยเสียใจเด้อว่า
91ก็จ่ายครึ่งเดียว
มันบ่แม่นหยังเด้ก็สิเสียใจ
97 ก็จ่ายเต็มอยู่
ตอนเฮาซื้อเขาว่าหา6 โมงแลงยังว่าบ่ทันนี่ยังจ่ายเต็มอยู่
ค่ะ
ว่าสิได้ตั้งแต่เฮาสิได้เงิน 42,000คุยกันพอไปอันกินข้าวค่ำแล้วเด้สิทุ่มนึงล่ะโทรมาบอกว่าเขาจ่ายเจ้าครึ่งนึงเด้อว่าโอ้ยเสียใจหลาย
ค่ะ บัตร ถือใจ
จัก
ค่ะป้าทิพย์ Channel นะคะ ขออนุญาตลงคลิปนะคะ พี่น้องคะจะลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ป้าทิพย์ Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางจากแม่ดวงเฮง สว่าง แดนดิน สกลนครนะคะ ได้ถูกนะคะ จุดธูปได้นะคะ เอาให้ดูแล้วนะคะ แนวทางไปเที่ยวสาวลาวกับแนวทางไทยเด้อค่ะ ดูติดตามเด้อพี่น้องค่ะ ให้ลงไปแล้วค่ะ ป้าทิพย์ Channel สิลงคลิปเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณ ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ